สวัสดีครับ ผมชื่อ itthichote ตันเสนีย์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเคนนะครับ ก็เป็น sales engineer ของบริษัท Measuretronix วันนี้ก็จะมาตอบคำถามเรื่องความแตกต่างของ Apollo 400 และ Apollo 600 นะครับ ว่าแตกต่างกันยังไง ตัวที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้ก็จะเป็น Apollo 400 นะครับ กับ Apollo 600 นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายความแตกต่างให้ฟังครับว่าทั้ง 2 ตัวเนี้ยจุดไหนที่แตกต่างกันบ้างนะครับ มาที่ข้อแรกเลยนะครับ Apollo 400 บันทึกข้อมูลเนี่ยได้แค่ 2,000 ค่าเท่านั้น ในขณะที่ Apollo 600 เนี่ยจะบันทึกข้อมูลได้ 50,000 ค่า จะเป็นการใช้งานคนละสเกลกัน ถ้าเป็นโรงงานใหญ่บริษัทใหญ่เนี่ยก็จะใช้งานจะเป็นตัว Apollo 600 เนี่ยเหมาะสมมากกว่านะครับ เพราะว่าบันทึกค่าได้เยอะนะครับ เหมาะกับเครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะๆนะครับ แล้วก็ข้อที่2เนี่ยถ้าเป็น Apollo 400 เนี่ย จะไม่มีกล้องนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะไม่มีกล้องไม่มีแฟลช ในขณะที่จะเป็น Apollo 600 เนี่ยก็จะมี กล้องมีแฟลชให้นะครับที่ด้านหลังเครื่อง บางทีในการที่เราไปทำ report ถ้ามีกล้องในตัวเนี่ยมันก็จะทำให้เราเวลาที่มาอ่าน report ก็จะเห็นภาพได้ชัดนะครับ ว่าเราไปทดสอบความปลอดภัยกับเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทไหนหน้าตาเป็นยังไง ถ้าไม่มีกล้องเนี่ยในการทำ report เราก็จะเห็นแค่ตัวอักษร มันก็จะดูยากกว่านะครับ อันนี้เป็นข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ก็คือจะมีฟังก์ชัน report ที่เป็น Risk Management นะครับ ซึ่งจะมีได้ในเฉพาะเครื่อง Apollo 600 เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น Apollo 400 เนี่ยจะไม่มี Report Risk Management ให้นะครับ ข้อที่ 4 นะครับก็จะมี Report เหมือนกัน จะเป็น Report Health and Safety นะครับ ก็จะเป็น Report ตามมาตรฐานเลยนะครับในความปลอดภัยนะครับ ซึ่งจะมีเฉพาะ Apollo 600 เท่านั้นนะครับ ในข้อถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ถ้าเป็น Apollo 400 เนี่ยถ่ายโอนข้อมูลได้เฉพาะช่องสาย USB ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเสียบสายแล้วก็เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น Apollo 600 เนี่ยก็เชื่อมต่อผ่านสาย USB ได้เหมือนกัน แต่ก็จะสามารถเชื่อมต่อผ่าน แฟลชไดรฟ์ได้ด้วย จะมีช่องแฟลชไดรฟ์ตรงนี้ให้ นะครับ สามารถดึงข้อมูลผ่านแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ ก็จะสะดวกกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างทั้งหมดนะครับของเครื่อง Apollo 400 และ Apollo 600 นะครับ